สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการวาดแปลงนะครับ ตัดแปลงหรือว่าแบ่งแปลงนะครับ แล้วก็ รวมแปลงที่ดินนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราไปที่ Parcel นะครับ ซึ่งเป็นชั้นข้อมูลของรูปแปลงที่ดินนะครับ ก็คลิกที่รูปดินสอนะครับ อันแรกจะเป็นการวาดก่อนนะครับ มาที่เพิ่ม feature นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้าย ไปตามหมุดที่เราต้องการจะวาดนะครับ แล้วก็คลิกซ้าย คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้าย พอจบเสร็จให้คลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ เราจะได้แปลงที่ดินขึ้นมาหนึ่งแปลงนะครับ นี่คือการวาดนะครับ วิธีตัดก็คือ ให้เรา ดูที่ รูปดินสอนะครับ แล้วก็ชั้นข้อมูล parcel code แล้วก็รูปดินสอนะครับว่าเราเลือกหรือยัง แล้วเราก็มาเลือกเครื่องมือ Spin Feature ตรงนี้นะครับในการตัดนะครับ คลิกซ้ายข้างนอกเส้นนะครับ ให้เกิดจุดตัดสองเส้นนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็คลิกขวาครับผมเราจะได้แปลงมาเป็นสองแปลงนะครับ นี่ครับ คลิกซ้ายนอกเส้น คลิกซ้ายนอกเส้น คลิกขวา โอเคนะครับ โอเคครับ ก็คือ ถ้าสมมติเราได้แบ่งแปลงได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะต้องใส่รหัสแปลงนะครับ วิธีใส่รหัสแปลงก็คือให้เรามาจิ้มที่ ไอตัว identify ตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บเขาก็จะขึ้น attribute มาให้เรานะครับ ผมสมมุติว่ารหัสแปลงแปลงนี้นะครับ อยู่ในโซน ศูนย์หนึ่ง นะครับ ในบล็อก A แล้วก็แปลงที่ หนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ ต้องโชว์ parcel code สักหน่อยนะครับ Label parcel code นะครับ ผมสมมุติว่าเขาเป็น ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วต่อไป ก็คือแปลงที่แบ่งมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ สอง ไอ้ไม่ใช่สิครับ ทับ นะครับเขาจะเป็นทับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ทับ ศูนย์ ศูนย์ สอง ตรงนี้ก็จะเป็นทับ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ อ่าอันนี้ก็คือแปลงที่ ศูนย์หนึ่ง เอ นะครับนี่คือแปลงหลักนะครับ ที่ทำการแบ่งออกมานะครับเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ทับ ศูนย์ศูนย์สอง ทับ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ทีนี้ เราได้แบบนี้แล้ว อยู่มาวันหนึ่งนะครับ มีคนมาซื้อทั้งหมดทั้งสี่แปลงเขาอยากจะรวมแปลงทั้งหมดเข้าหากันนะครับ ก็คือวิธีก็คือให้เรา เลือก select feature ตรงนี้นะครับ แล้วก็คุมให้เกิดสีเหลืองขึ้นมานะครับ ดูที่ชั้นข้อมูล parcel แล้วก็ รูปดินสอนะครับ แล้วก็มาที่ เหมือน select feature ตรงนี้นะครับตัวรวม นะฮะก็คลิกเข้าไปนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ จะเห็นว่ารวมเสร็จแล้ว เขาจะคงรหัส ศูนย์ศูนย์สาม ไว้ ถ้าเราต้องการที่จะคงรหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไว้นะครับ ให้เราคลิกข้างหน้าแล้วก็เลือก ตารางตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็คลิกโอเค ครับแปลงนี้ก็จะกลายเป็น ศูนย์หนึ่ง เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ประมาณนี้นะครับ
สั่นนมสั่นไขมันแล้วก็สั่นแข็งสามสั่น
วิธี อ่าโอเค วิธีวาดนะครับ ก็คือคลิกที่ชั้นข้อมูล parcel รูปดินสอ แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็น
กินข้าวไหนอ่ะ
เครื่องมือวาดนะครับ คลิกขวาโอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือตัดก็คือต้องมาดู parcel ดินสอแล้วก็ spline fill ตรงนี้นี่คือเครื่องมือตัดนะครับคลิกซ้ายข้างนอกสร้างจุดตัดแล้วคลิกซ้ายข้างนอก แล้วคลิกขวาก็จะเกิดจุดตัดครับ วิธีใส่รหัสแปลงก็คือให้คลิกชั้นข้อมูล parcel นะครับรูปดินสอ แล้วก็มาที่ identify ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับแล้วก็คลิกโอเคนะครับวิธีรวมก็คือ เลือกชั้นข้อมูล parcel นะครับที่รูปดินสอ
หาคลิปไม่ไปอยากไปไป
นะครับ แล้วก็มาเลือก select feature ตรงนี้นะครับ คลุมทั้งสองแปลงให้เกิดสีเหลืองขึ้นแบบนี้นะครับ
หาคลิป
แล้วก็มาเลือกที่ หมวด select feature ตรงนี้นะครับข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก รหัสที่จะรวมนะครับ แล้วก็คลิกตารางข้อมูลรายละเอียดที่เลือกแล้วก็คลิกโอเคนะครับ ก็จะได้ทั้งแปลงโอเคครับ สำหรับคลิปนี้การวาดแปลงนะครับแบ่งแปลงรวมแปลงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ